สวัสดีครับผมวันนี้ก็เจอกับผม PIDX9 นะครับวันนี้ผมจะพาคนดูไปเล่น H สี่ กระสุน AP นะครับผมนะช่วงนี้ก็ข้าวยากหมากแพงครับเนาะเล่นกระสุนสีไปก่อนละกันนะครับกระสุนสายข่าวนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมแล้วจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวแต่งปืนกันก่อนเลยครับผมถ้าทุกคนมองหาร้านเติมเกมสุดคุ้มต้อง Redpotion เติมถูกปลอดภัยเพราะทางร้านใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นทางร้านเนี่ยเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถติดต่อตามช่องทางนี้หรือใต้คลิปผมได้เลยอย่าลืมไปเติมกันด้วยนะครับเติมถูกปลอดภัยต้องไว้ใจ Redpotion ตามแล้วจังหวะนี้ยังไง โอเคเป็นสิงโตครับน่าจะ drop อยู่ที่ห้องการ์ดเหลืองนี่เลย เดี๋ยวเปิด safe นี้ก่อนนะผมว่าน่าจะไม่ทันแล้วคุณดู หรือเปล่าพี่ เดี๋ยวเราเจอกันห้องเหลือง โอ้โห ยังไงก็ drop ห้องการ์ดคนดู ผมว่าอย่างนั้นนะ คิดว่าอย่างนั้นวันนี้ผมรู้สึกเล่นไม่ออกไงไม่รู้ รู้สึกว่าเดี๋ยวผมต้องตั้งใจเล่นแล้ว เนี่ย เนี่ยมันเป็นอะไรไม่รู้กระตุกกระตักโดนเพิ่งอัปเดตเหรอ อู้ H สี่ จังหวะนี้เนี่ยเขาวิ่งเข้ามาเป็นตี้เลยทุกคนผมต้องปล่อยให้ข้างหน้าเข้าไปก่อนนะผมจะรอยิงตัวท้ายเนาะ โอ้ยอันนี้พอดีเลย โอ้โหแล้วตีนี้เซตใหญ่ทั้งนั้นเลยครับตานี้ก็หวานเจี๊ยบทุกคนเดี๋ยวรีบเก็บของแล้วออกกันเลยดีกว่าเพราะว่า
กระสุนผมหมดแล้วโอ้ผมว่าตีนั้นมาแน่เลยมันได้ยินเสียงปืนแล้วก็ดู โอ้โห H โฟร์ มาเลยผมต้องรีบเก็บของไปแล้วมาดู ไม่ไหวครับถ้าเจอตี้แบบนี้ ว่าผมตุยแน่เลยเฮ้ยมันไม่เปิด safe ไม่เปิด safe เปิดไม่ทัน เร็วเร็วโอ้ใส่กระสุนแบบขัดใจมากใส่กระสุนขัดใจมากเลยเพื่อน คนก็จะมาไอ้นี่ก็จะเข้า โอ้โหของเองไม่เป็นไรเก็บของนอกไปโดนดักไม่ได้ โอ้โหแล้วดูปืนเขาดิอะไรของพี่แกวะเนี่ยดูเอ็งเอาปืนคอนเทนต์มาปะเนี่ย เฮ้ยพี่เล่นแบบนี้จริงเหรอพี่เป็นลูกค้าเหรอ อะไรวะ มีคนมาหรือเปล่า อยากเล่นด้วยครับไม่ได้เปิดจอเลย ดีนะผมอยากฟาร์มด้วย เก็บของก่อนนะก็แพ็กกี่อันแล้ว โอเคอวกาศด้วยตรงนี้สวย เก็บทิ้งหน่อยผมต้องรีบเก็บนะนี่ผมจะ เอาอีกตัวนึงครับ โอ้แล้วเป่าแล้วเฮ้ยเป่าได้อยู่สวยแบบนี้ต้องการตัว เขาน่าจะยุ่งกับการบวกกันอยู่ไม่น่าจะว่างมาหาหรอกมั้งหรือเปล่าได้แหละ มันเติมมา มาเยอะนะ ก่อนใช้ประโยชน์ไม่ได้ ผมว่าก่อนมันมันเทอะทางอย่างนี้ไม่ ไม่เอาดีกว่าผมขี้เกียจแบบแค่นี้แหละ โอเคสวยอยู่บนรถเขาบวกกันนะสวยโอ้โหกระสุน เอ พี ก็แรงเหมือนกัน <laughs> กระสุน เอ พี ผมก็ดู
โอเคผมตอนนี้ก็ยิงไปสี่คนนะออกมาล้านกว่านะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันตอนที่สองกันเลยดีกว่านะครับไปกันเลยครับผม ตอนนี้เป็นอะไรพี่ ตอนนี้การันตีอะไร เป็น ของสี่ช่องแน่นอนแบบนี้อ่าโอเคใช่เลย เป็นเอ่อสร้อยคอนะ มาดูหน่อยซิว่าข้างในนี่มีอะไรหรือเปล่า กุญแจเหลือดอกเดียวผมไม่แน่ใจว่ามันเหลือดอกไหนนะคุณดู ไม่หนึ่งนะขอเปิดเซฟก่อน โห โว้โว้โว้มาก็เดือดเลยครับ มาก็เดือดเลยครับคุณดู ว้าว เอ็ม เค ด้วยแบบนี้ผมไม่น่ารอดแล้วเงียบจังอะ มันทำอะไรกันวะ
Charge! Let's do this!
ตุยเหรอพี่ อะไร ตัวนี้น่าจะออกมาจากห้องนะครับโอ้โหเล่นซะสะดุ้งเลยทุกคนเดี๋ยวไปหาเพื่อนเขาต่อดีกว่าครับ ยวดไปเลย อ๋อกระสุนห้าก็ว่าเขามั่นใจจังเลย อันนี้ค่อยว่ากันแล้วกันนะ อันนี้ขายได้ไหมเนี่ย เอาไว้ก่อน ผมว่าน่าจะได้บวกกันเนี่ย ทิ้งก่อนละกันอะไรที่ไม่แบบ
อุ้ย
โอ้โห แล้วตานี้ผมได้อาร์พีจีมาด้วยทุกคนนะ
อุ้ยมีสองลูกด้วย
โอ้โห เป็นอะไรที่ดีมากนะ ถ้าได้ อาร์ พี จี ในแผนที่นี้ทุกคนนะ เพราะมันเล่นง่ายนี่ทุกคน โอเค ผมเตรียมเอา อาร์ พี จี เลยผมว่า อาร์ พี จี น่าช่วยผมได้เยอะเลย โอ้ข้างในข้างใน โอ้มันมาเอาของมัน มันมาเอาของมัน เฮ้ย ไม่ใช่ อยู่ตรงบันได มันอยู่ตรงบันไดครับ ตรงบันไดหนึ่งตัว
Hello.
โอเคผมตีนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะผมรีบเก็บแล้วรีบออกกันเลยดีกว่าว่าอยู่นานไม่ค่อยดีละ
โอ้ยตัวนี้ของดีนะคุณได้ฟอเขียวมาเนี่ยเลยขอดูหน่อยดิก่อนเราจะแลกขอเช็คก่อนว่าสวยจริงไหม อ๋อสวยนะ บางคนได้ฟรีนะครับถ้าสะสมในบอลที่มันแจกฟรีอะ สวยนะเอาเรื่องอยู่นะ ก่อนแพงมากนะบอกถือว่าโอเคครับ เป็นปืนที่แพงในระดับหนึ่งแล้วแต่ก่อนตอนเราใหม่ๆคนเติมไปเยอะอยู่นะ โอเคก็ฟาร์มของไปก่อนไปดูในห้องไหมไม่ดูแล้วออกเถอะคุณได้แค่ไหนกันเนาะโอเค อืมสวยเลยแบบนี้ อ่านี่ไปขายได้นะแล้วก็ไม่ต้องไปทิ้งมันนี่ แบบนี้ไปเลยพี่ชายแบบนี้ไปเลย โอเคสวยนี่ก็ทิ้งไปครับผม โอเคได้อยู่ประมาณนี้ได้อยู่เท่าไหร่เจ็ดแสนครับถือว่าโอเคไม่แย่ขอบคุณ
สวย ขาสวยๆรู้มุมด่านทีวีนะไม่เป็นไรเข้าโอเคผมตอนนี้ก็ออกมาเจ็ดแสนกว่าเก็บไปสามคนนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันตาที่สามกันเลยดีกว่านะครับไปกันเลยครับผม
โอเคเลยครับ ตาเติ้ลขึ้นบนไหมตาเติ้ล อุ้ย ข้างๆเราเกิดข้างๆเราเกิด
มาเลย
ขึ้นบนก่อนขึ้นบนก่อนเลี่ยงการปะทะสักที ตอนนี้เป็นทีพอต โอ้ผมเอาเข็มแดงมาแค่เข็มเดียว ไปเปิดห้องนี่เลยซ้ายมือซ้ายมือ เฮ้ยมีตัวหน้าผม เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่าข้างล่าง คนเอ้ยบอทคิดว่าคน ลองนะ นี่เปิดแล้วเราไปห้องผอ.กัน ห้องซ้ายมือแกดูยังอ่ะ
ยังแกเปิดเลยผมมาเล่นด้วยกุญแจทีวี
ไม่ใช่มันไม่มีกุญแจตรงนั้นเป็นเซฟฟรี เปิดก่อนเปิดก่อน
คนมา เอ้ยโอ้โห
อุ้ย
นี่มันดักตรงหน้าประตูเลย
โอ้จบแล้ว
นี่ตามหลังแกมาเลย กระตุกว่ะ ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เซ็ตไม่ใหญ่เซ็ตเล็ก ไม่ใส่หมวกด้วย
อืม
อุ้ยไอตัวนี้แบบ เป็นงานจัดอะ
กระโดดยองเลย
เออเป็นงานจัดเลย แล้วลูดขาด้วยก่อหกผมไม่มีค่าแล้วก็ดู เกือบแย่เมื่อกี้ <laughs> เกือบตายอะย่า
เออหายไวจริง
โอ้แล้วแกก็หาย
เก็บสองตี้ ซ้ายมือแกเจอ
โดนมันโดนมันโดนมันโดนเฮ้ยมันโดนตีนั้นพอดีเลย
ซ้ายมือ
สวยดีแบบนี้
เออคนละที่นะ เฮ้ยมันบอกกันอยู่มันบอกกันอยู่
โดดลงไปล่างหนึ่งตัวน่าจะไปดัก
เฮ้ย อีก
ผมไม่แน่ใจว่าเขาเหลือเพื่อนอีกกี่คนนะครับที่อยู่ตรงนั้นนะทุกคนข้างบนนะ
ตัว ข้าง
เดี๋ยวเราย่องไปดูก่อนละกันนะครับเดี๋ยวยิงปิดได้สักตัวสองตัวเดี๋ยวเราค่อยเล่นเนาะ
ย่องไปก่อนนะตอนนี้มีสองตีทุกคน ผมว่าตุยเราอะตุยไม่ใช่มัน
ขาหายนะแกระวัง นี่ไง บอดหาย เฮ้ยบอดปะน่ะ คนน่ะดิ
อ้าวปิดประตูเหรอ
ขวามือตัวขวามือตัว ชุบชุบขวามืออีกตัวหนึ่งระวัง ล็อก
เฮ้ย
มุมซ้าย อุ้ยระเบิด ประตูหน้าแกก็มีตัวหนึ่งนะระวัง
เฮ้ยโหเอ้ย
เฮ้ยมุมซ้ายแกอยู่มุมซ้ายอยู่มุมซ้าย
เจอเจอเจอ
วิ่งชิดแก อยู่ตู้เฉย สวย
เฮ้ยกระสุนหมด
กระสุนกระสุน
โอ้ยตัวนี้เล่นไอ้ตีนี้เล่นเป็นงานจัด มันจะดันผมสองทาง
ล็อกคนละมุม
เป็นงานจัดกูดูอุ้ย
แต่
มันเจ้าที่เนี่ยเอ้าโดนโดนล่างไอ้ตัวนี้โดนล่าง
ตัวข้างในเจอระเบิดแกนะ เอ้ย
โอ้ข้างล่างดักสอง
ตัวไปเคลียร์ตัวอีกตัวหนึ่ง
มันโดนข้างล่างดักกูดู
หน้าประตูแกตัว
ตัวนี้ก็อยากแจมด้วย
อืม
อะไรของเขาวะนะ <laughs> เฮ้ยเดินออกมาอย่างนี้เลย
อยากแจม
พี่บ่าว พูดเกินไป
พี่บ่าวก็สุดเกิน
ข้างล่างมีสองตัว
ข้างล่างเหมือนจะมีสองตัวนะครับทุกคนแล้วไอ้ตัวที่โดดลงไปโดนตี้ล่างยิงแสดงว่ามีตี้ดักทางออกนะครับงั้นเราลงไปเล่นเลยทุกคนนะ
โดนแล้วมันมีสองสามตัวข้างล่างผมจะปิดงานมันยังไงก่อนประเด็น
ใช่ โดดไประวังโดนมันซอยนะ
โอ้ยเซตใหญ่
ข้างหน้าก็เอเลี่ยนมันอะหรือว่าอะไรใช่ไหม
น่าจะออก ไม่รู้อะ
เบิ่มเบิ่ม
อยากได้ยาวิ่งอ่ะมันมีสักอันไม่มี บี เอส ไหม บี พี ไม่เป็นไร บี พี ก็เอา
ข้างหน้าบอท หน้า ประตูเปิดกัน ระวังนะมุมนี้
ข้างในน่าจะไม่มีตัว โอ้ไม่น่าใช่ละ
มีนะไม่มีคนดักนี่ไงใจเยอะ
โอ้ย อะไรวะน่ะ งานใส่อย่างเดียว เอาไงดีว่ากับตีข้างล่าง
ที่ล่างไม่ได้เคลียร์ของอยู่ระวัง
ไม่เคลียร์ก็ไม่ได้อะตีล่างอะ
นี่ไหน มันต้องเคลียร์แต่แกโดดไปแกลองเสียจังหวะนะ
มันอยู่ซ้ายมือเนี่ยหนึ่งตัวตรงเคาน์เตอร์
ระเบิดนำ
ผมไม่เชื่อมันออกมันไม่ออกหรอก
ไม่น่าออกเลย
ดูหลังหลังเคาน์เตอร์นี่หรือเปล่า
เฮ้ยเออ
เฮ้ยนี่ไง
ร้อย
นี่ไง
สวย
เดาถูกด้วย
แค่นั้นแหละ เฮ้ย
เดาถูกด้วยพี่
สวยโหย
มีอีกไหมพี่
อีกตัวอีกตัวปะ
อีกตัวอีกตัว
ซ้ายวะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
หน้าช่องขวาสุดแก จ้าเอเบบี
กะว่าจะมาดักออกเลยนี่หว่าที่เนี้ย รีบเก็บรีบไปดีนะปาระเบิดเช็คตรงนั้นน่ะไม่งั้นผมโดน
เนี่ย อาร์ พี จี เก็บเสียงกันด้วย
ผมโดนแน่เมื่อกี้ถ้าผมไม่เช็คตรงนั้นน่ะ dog tag dog tag ครบยัง dog tag ครบแล้ว น่าจะมีอีกนะผมว่าไม่น่าจะมี
มันกะดักเลยแหละ มันมีเคลียร์ของ บี เอส ด้วย
บี เอส ด้วยที่มันใส่ผมอะ ยา
เฮ้ย
มาจากไหนเนี่ยเยอะจังอะ
สายย่อง
ย่องทั้งแมปเลยวะเนี่ยพี่
またね。
ผมจะตุยแล้วพี่เอ้ยพี่หยุดย่องได้แล้ว
หมดแมป
เอาแบบไวๆแล้วกัน ปีกเดียวผมมาหลับ หลับยาวอ่ะ อันนี้อันนี้ผมเก็บเสร็จยังวะเมื่อกี้ลืมดูเสร็จแล้วเนาะ โอ้ยเสียวเอ้ยคนดูโล่งจัดเลยแล้ว ผมโดนปิดตาข้างนึงด้วย
เฮ้ย อะไรอะ
คนไง มันจะหนีปะมันย่องมาแล้วมันหนี
ตัวท้ายจริงๆอะเอ้ยปาระเบิดการระเบิดการระเบิด เปลี่ยนแม็ก ระวังซ้ายสุดตัว นี่ เรื่องหาจัด
นั่น
นี่ไงจะเอวี
โอ้พี่ ตีพี่หมดหรือยังเนี่ยผมระเวงไปหมดแล้ว มันบอดหรือคนวะน่ะ ขอดูแม็กก่อนในตัวนี้เท่าไหร่ ไอตัวนี้เหมือนจะ ผมรู้สึกว่าเหมือนจะได้ของแดงมาเพราะมันวิ่งออกมาจากข้างบน ผมว่าใช่คนดูไอตัวนี้มีของแดงแน่ๆเลย ให้ผมเดาไหมผมว่าใช่นี่ไง โอ้โห ว่าแล้วมันมีจริงด้วย
โอเคผมเดี๋ยวผมจะรีบเก็บของด้านล่างแล้วก็ขึ้นไปเก็บของด้านบนต่อดีกว่านะครับเดี๋ยวรีบออก เมื่อผมกำลังจะออกเนี่ยเหมือนจะมีคนมานะครับทุกคนตอนนี้
ออกนู่นดีกว่า ผมไม่อยากอยู่กับมันละ
Let's extract here.
เฮ้ยมาแล้วนี่หว่า เฮ้ยมาไวจังอะ ระเบิดไม่มี มีอยู่ครับแต่ว่าไม่อยากค้นตอนนี้คน มันย่องอยู่ เอายังไง ทำท่าวิ่งหนีดีกว่า
โคตรนิ่ง
อุ้ยไม่ขยับเลย โหเออ บอทนี้ก็จังเลย ย้ำไม่ขยับเลยเว้ย นี่ไงมึงรอกระลับเหรอน้องอืม
นี่ไง
<laughs> ได้อยู่คนดู
โอเคผมตอนนี้ก็ยิงไปเก้าตัวนะออกมาล้านกว่านะครับล้านสามเนาะเป็นไงบ้างผมกับการเล่น เอช โฟร์ กระสุน AP นะกระสุนสายขาวนะเพื่อนๆมีความเห็นก็ฝากคอมเมนต์ด้วยผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับฝากกดติดตามผมด้วยครับทุกคนบ๊ายบายครับผมไว้เจอคลิปหน้าครับผมทุกคน